โปรโมชั่นพิเศษวันนี้เสริมสร้างสุขภาพคงความอ่อนเยาว์ให้กับร่างกายจากภายในสู่ภายนอกด้วยวิตามินแบบองค์รวมจากธรรมชาติกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซีเลเนียมโปรโมชั่นพิเศษวันนี้1กระปุกแถมฟรีทันทีอีก1กระปุก120แคปซูลจ่ายเพียงแค่999 บาทเท่านั้นรับไปเลยฟรีๆกับการดูแลบำรุงผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งดูอ่อนกว่าวัยด้วยวิตามิน E 1กระปุก60แคปซูล หรือเซตที่2โปรโมชั่นพิเศษ3กระปุก180แคปซูลรับเพิ่มไปเลยทันทีอีก2กระปุก120แคปซูลกับวิตามิน E เพียง 1,450 บาทสั่งซื้อได้ง่ายๆเพียงแค่แอดไลน์ @mvmall หรืออีกหนึ่งช่องทางที่เว็บไซต์ mvmall.tv ส่งฟรีทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง